ยุทธการพิฆาตทรชน คนค้ายาอีสานใต้ จับกุมเครือข่ายยาเสพติด ยึดทรัพย์ได้กว่า 19 ล้าน ส่วนตำรวจหนองคาย แกะรอยเครือข่ายค้ากัญชาออนไลน์รายใหญ่ จับผู้ต้องหาได้ 5 คน พาไปดูการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ มีปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดที่จังหวัดหนองคาย และยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับยึดของกลางยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด กองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย จับกุมนายธราดลเพ็งไทยสงฆ์และพวกรวม 5 คน ที่ลักลอบจำหน่ายกัญชาแห้งให้กับนักเสพทั่วประเทศผ่านทางช่องทางออนไลน์ ยึดของกลางเป็นกัญชาแห้งอัดแท่ง น้ำหนักรวมประมาณ 261 กิโลกรัม และกล่องพัสดุอีกจำนวนมาก ผู้ต้องหากลุ่มนี้จะเปิดกลุ่มไลน์และช่องทางออนไลน์อื่นๆ รับสั่งซื้อกัญชาอัดแห้ง ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร จากนั้นก็จะมีการให้สมาชิกบรรจุกัญชาใส่กล่องพัสดุ แล้วนำไปส่งให้กับลูกค้า โดยผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชน มีการจัดส่งวันละประมาณ 10-20 กล่องค่ะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย แจ้งข้อหากับทั้ง 5 คน ฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภท 5 กัญชาโดยผิดกฎหมาย ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ ภายใต้ยุทธการพิฆาตทรชน คนค้ายาอีสานใต้ และยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน ในช่วงระหว่างวันที่ 19 กรกฎาคม ถึง 4 กันยายน 2564 โดยมีผลการจับกุมรวมทั้งสิ้น 885 คดี จับกุมผู้ต้องหา 913 คน ของกลางยาบ้า 243,045 เม็ด ไอซ์ 481 กรัม กัญชาและอาวุธปืน 51 กระบอก ตรวจยึดทรัพย์จำนวน 23 รายการ รวมมูลค่ากว่า 19 ล้านบาท